สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ เข้ามาที่ช่องแล้วก็สามารถกดดูที่ playlist มุมบนขวามือของช่องค่ะ ตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง 9 คำถามที่พบบ่อย การลงทะเบียนสำหรับประชาชนค่ะ มาดูว่ามีคำถามอะไรบ้างนะคะ คำถามแรกก็คือ ถามว่าช่องทางการลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางไหนได้บ้าง และจำกัดจำนวนผู้ลงทะเบียนหรือไม่ นี่คือคำถามนะ ส่วนคำตอบค่ะ คือประชาชนและร้านค้าสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ทาง www.เราเที่ยวด้วยกัน.com เท่านั้นนะคะ นี่นะ และไม่จำกัดจำนวนผู้ลงทะเบียนค่ะ แต่ว่าเขาจำกัดจำนวนสิทธิ์เอาไว้ที่ถ้าเป็นห้องพักจำนวน 5 ล้านสิทธิ์ ถ้าเป็นตั๋วเครื่องบินก็จำนวน 2 ล้านสิทธิ์นั่นเองค่ะ ต่อมาคำถามที่ 2 ค่ะถามว่าจะตรวจสอบผลการลงทะเบียนอย่างไร และทำการแจ้งผลผ่านช่องทางไหน หากไม่มีอีเมลสามารถลงทะเบียนได้ไหม แน่นอนค่ะว่าสามารถตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้จาก SMS ระบบเขาจะส่ง SMS แจ้งผลโดยจากชื่อผู้ส่งที่ชื่อ T-Together นะคะ จะแจ้งผลไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่เรา ลงทะเบียนไว้ใช้รับรหัส OTP นั่นเองค่ะ ต่อมาคำถามที่ 3 ค่ะถามว่าการใช้สิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกจังหวัดยกเว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้านใช่หรือไม่คำตอบคือใช่นะคะ สั้นๆเลย ยกเว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้านนั่นเองค่ะ ต่อมาคำถามที่ 4 ค่ะ สิทธิ์ส่วนลดค่าที่พัก 40% และสิทธิ์ใช้จ่ายซื้อของจากร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยว 600 บาทต่อวัน มีกำหนดระยะเวลาหรือไม่ว่าหมดอายุภายในกี่วัน มีนะคะ บัตรกำนัลหรือว่าคูปองค่ะ ส่วนลดค่าโรงแรม และอาหารสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีอายุการใช้งานถึง 5:59 น.ของวันที่จองเช็คเอาท์ที่พักเอาไว้นะคะ ก็ต้องใช้ก่อนนั้นนะ ต่อมาคำถามที่ 5 ถามว่า สิทธิ์ต่อประชาชน 1 คนสามารถจองห้องพักได้กี่ครั้ง ได้ครั้งละกี่ห้อง มีจำนวนจำกัดหรือไม่ ประชาชน 1 คนต่อ 5 ห้องหรือว่า 5 คืนนะคะ สูงสุดได้ 5 ห้อง 5 คืน จะจองกี่คืนก็ได้ 1 คืน 2 คืน 3 คืนได้หมดนะ แต่ไม่เกิน 5 นะคะ ซึ่งสามารถจองกี่ครั้งก็ได้ แต่ใช้สิทธิ์ส่วนลดห้องพักได้ไม่เกิน 5 ห้องนะคะ หรือว่า 5 คืนเท่านั้นเองนะ ต่อมาค่ะ คำถามที่ 6 สิทธิ์ใช้จ่ายซื้อของจากร้านค้า 600 บาทต่อวัน สามารถกดออกมาเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีได้หรือไม่ คำตอบคือบัตรกำนัลหรือคูปองส่วนลดอาหารไม่สามารถโอนหรือใช้เป็นเงินสดได้ เพราะว่าเขามาในรูปแบบของคูปอง หรือว่าบัตรกำนัลนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ กรณีประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการจ่ายชำระค่าจองที่พัก 60% ไปละ แล้วมีการยกเลิกการจอง จะต้องแจ้งอะไรกับทางภาครัฐหรือไม่ และถามว่าสิทธิ์ยังคงไปใช้จองที่ใหม่ได้อีกหรือไม่ คำตอบคือถ้าตามเงื่อนไขของเขาแล้วนะคะ ตามเงื่อนไขของโครงการนี้ เมื่อทำการจองที่พักและชำระเงิน 60% ไปแล้ว จะไม่สามารถยกเลิกและเปลี่ยนการจองได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมข้อมูลให้ดีๆ ก่อนที่จะทำการจองนะคะ ต่อมาคำถามที่ 8 ถามว่าประชาชนที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจะสามารถจองโรงแรมผ่านช่องทางใดได้บ้าง หลากหลายช่องทางเลยนะคะ จองได้หมดทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Online Travel Agency หรือว่า OTA อย่างเช่น Agoda Traveloka ก็ได้ หรือว่าจะจองผ่านเว็บไซต์ โรงแรมที่เข้าร่วมโครงการถ้าเขามีเว็บไซต์ของเขาก็จองผ่านได้เหมือนกันนะคะ หรือจองผ่านที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com โดยไปที่ค้นหากิจการได้เลยนะคะ มันจะมีโหมดของการค้นหากิจกรรมอยู่มีฟังก์ชันนี้ให้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์จริงๆอีกครั้งหนึ่งหลังในช่วงท้ายๆคลิปกันแล้วกันนะ ต่อมาอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทางติดต่ออื่นๆทางโซเชียลต่างๆ อย่างเช่น Line แอปพลิเคชัน Line เพจ Facebook หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของโรงแรมของที่พักนั้นๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรียกว่าจองได้ทุกช่องทางที่เขามีช่องทางให้ติดต่อเลย เพราะว่าจะต้องแต่ว่าจะต้องเป็นโรงแรมที่เขาเข้าร่วมโครงการนี้นะ ก็สามารถไปจองได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ต่อมาแถมให้1คำถามค่ะ เป็นคำถามที่ 9 เปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่เวลาใด ส่วนใหญ่มาถามกันถึงเรื่องของเวลาการจองนะคะ เริ่มวันที่ 15 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป หรือจนกว่าจะเต็มจำนวนสิทธิ์ที่เขาเปิดเอาไว้นะคะ 5 ล้านสิทธิ์สำหรับที่พัก และก็ 2 ล้านสิทธิ์สำหรับตั๋วเครื่องบินนะ และเวลาการลงทะเบียนก็คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มของทุกวันนะคะ 6 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มของทุกวันค่ะ ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับโครงการนี้นะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะเป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศและเศรษฐกิจไทยเพราะฉะนั้นเขาเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการนี้ได้ที่ www.raothiewduaykan.com นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ 15 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะสิ่งที่จะได้รับถามว่าจะได้รับอะไรบ้างนะคะนี่คือสิ่งที่จะได้รับอย่างแรกเลยคือส่วนลดค่าห้องพักให้ 40% แต่ว่าไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืนนะคะ นักท่องเที่ยว 1 คนรับสิทธิ์ได้สูงสุดไม่เกิน 5 ห้องหรือว่าไม่เกิน 5 คืนนั่นเองค่ะ ประชาชนที่ลงทะเบียนสำเร็จย้ำนะคะตรงนี้สังเกตให้ดีนะประชาชนที่ลงทะเบียนสำเร็จเท่านั้นจึงจะสามารถดำเนินการจองที่พักกับโรงแรมโดยตรงผ่านเว็บไซต์ของโรงแรมหรือสำรองที่พักได้ จากนั้นสิทธิ์ที่ 2 ที่จะได้รับคือได้รับคูปองผ่านแอปเป๋าตังจำนวน 600 บาทต่อคืนสูงสุดไม่เกิน 5 คืนค่ะ โดยเจ้าคูปองเนี้ยเขาจะเข้ามาในแอปของเราให้เราได้ใช้เนี่ยตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปของวันที่เราเช็คอินวันแรกนะคะ เพื่อนำไปใช้จ่ายเป็นค่าอาหารหรือว่าค่าใช้บริการสถานที่ท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการนั้นๆนะคะ รัฐจะสนับสนุนให้ 40% ของค่าใช้จ่ายจริงค่ะโดยการจะใช้วิธีการตัดวงเงินในคูปองของเราไปนะคะ โดยจะใช้ได้ตั้งแต่วันที่เช็คอินถึงวันที่เช็คเอาท์ก็คือไม่เกินเวลานี้นะ นี่คืออายุของคูปองนั่นแหละพูดง่ายๆนะคะหรือว่าอายุของบัตรกำนัลนั่นเอง เงินคืนค่าตั๋วเครื่องบิน 40% แต่ว่าไม่เกินนี่คือสิทธิ์ที่ 3 ที่จะได้รับในโครงการนี้นะคะ เงินคืนค่าตั๋วเครื่องบิน 40% แต่ไม่เกิน 1,000 บาทต่อที่นั่งจำกัดห้องพักละ 2 ที่นั่งตามจำนวนห้องพักที่เข้าพักจริงแต่รวมกันแล้วต้องไม่เกิน 10 ที่นั่งนะคะ ก็ไม่เกิน 5 คืนคืนละ 2 ที่นั่งนั่นเองนะคะ ต่อมาถ้าใครยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสมัครหรือว่าการลงทะเบียนนะคะในครั้งนี้ก็สามารถสอบถามที่ call center ของกรุงไทยได้เลยค่ะหมายเลขนี้ 02 15 ตัวละ 42 ตัวจำง่ายๆ 02 15 ตัวละ 42 ตัวนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาแวะไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันจริงๆนะคะดูว่าค้นหา ที่ไหนที่พักนะคะเข้าไปที่แอป เบราว์เซอร์ที่เราใช้งานแอปไหนก็ได้ที่เราใช้งานอยู่นะของฝ้ายใช้แอป Chrome ก็เข้าไปที่ Chrome หรือว่าใครใช้ google.com ก็เข้าไปที่ Google ได้เลยนะคะ แอปไหนก็ได้ที่เราถนัดที่เราสะดวกเห็นไหมคะเข้ามาปุ๊บนี่เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นหน้าแบบนี้หน้าเว็บแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้น เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะเลื่อนลงมาข้างล่างเลื่อนลงมาเลื่อนลงมามาดูตรงนี้นี่ค่ะ ฟังก์ชันการค้นหากิจการนะคะ ตรงนี้นี่เอง เราลองกดขึ้นมาดูค่ะ เราจะสามารถเลือกที่พักได้นะ นี่เลย search ได้เลยค่ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ มีเครื่องหมายสามเหลี่ยมอยู่นะ ก็กดขึ้นมาเลือกจังหวัด หรือว่าเราจะใส่ชื่อจังหวัด แล้วก็คีย์ขึ้นมาเลยก็ได้แล้วแต่เราสมมุติเป็นกาญจนบุรี สมมุติว่าจะเลือก อุ้ย ขอโทษทีค่ะ เอาใหม่กดอีกที กดสามเหลี่ยมขึ้นมา สถานที่ทั้งหมดนะคะ มีทุกจังหวัดนี่ที่เขาร่วมโครงการนะ เราก็กดเลือกที่สมมุติเลือกเป็นกาญจนบุรีก็ได้ แปะเลือกไปเลย แล้วก็กดค้นหา ถ้าเรามีโรงแรมในใจแล้วก็ใส่ชื่อ search ชื่อตรงนี้ ใส่ชื่อลงไปตรงนี้ แล้วก็กดค้นหา แต่เราไม่มีโรงแรมในใจเราอยากรู้ว่ามีที่ไหนร่วมกับโครงการนี้บ้างสำหรับที่กาญจนบุรีเราก็กด ค้นหาได้เลย ไม่ต้องใส่ชื่อตรงนี้ก็ได้นะคะ กดเลือกกาญจนบุรีแล้วก็กดค้นหา นะ เลือกกาญจนบุรีมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็กดค้นหาตรงนี้ได้เลย กดเข้าไปเลย เนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นมาให้ เห็นไหมคะ เป็นการตัวกรองกิจการขึ้นมาให้ว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียด สมมุติว่าเราจะไปดูที่พักก่อนแล้วกันนะ นี่บ้านริมแควแพริมน้ำสมมุติจะไปพักที่นี่ แล้วก็ ดูรายละเอียดนะคะ สามารถจองทางเว็บไซต์ของเขาได้นะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะมีรายละเอียดบอกตรงนี้ จุดเด่นมีอะไรบ้าง แล้วก็รายละเอียดของรีสอร์ทเขาเป็นยังไงบ้าง มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้าง พื้นที่เท่าไหร่เขาบอกหมดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้างเขาก็จะแจ้งให้อยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาด้วยก็ได้นะคะ ก็ลองเลื่อนดูไล่ดูไปเรื่อยๆค่ะ มีเยอะมากนะคะในแต่ละจังหวัดนะ อย่าลืมเข้ามาค้นหานะคะที่ ค้นหากิจการตรงนี้นะ ที่เราจะจอง แต่ก่อนที่จองเราต้องลงทะเบียนให้สำเร็จก่อน วิธีการลงทะเบียนก็อย่าลืมเข้ามาตรงนี้นะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์เนี่ยนะคะ พื้นที่สีส้มตรงนี้นะ มันมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมอยู่นะคะ กดขึ้นมา เขาก็จะแยกให้ระหว่างผู้ประกอบการ กับประชาชนทั่วไปสำหรับประชาชนทั่วไปอย่างเราท่านๆ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปถึง 3 ทุ่มก็กดตรงนี้เลย ลงทะเบียนนะคะ โอเคนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ